สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกี่ยวกับเรื่องการให้นะครับถามว่าเมื่อเราให้สิ่งของให้ที่ดิน กับบุคคลอื่นไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาคืนได้ไหม นะครับหลายคนสงสัยว่าพ่อแม่ยกที่ดินให้ลูกลูกไม่เลี้ยง ยกให้ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องไม่เคยมาดูแล ถามว่าแล้วมีวิธีไหนบ้างที่ว่าเมื่อให้ไปแล้วเราอยากได้กลับมาเพื่อ ใช้ในการดูแลตัวเองเลี้ยงชีวิตตัวเอง นะครับหลายฝ่ายโทรมาปรึกษาทนายอานนท์ไม่ว่าจะเป็น ลูกเต้าญาติพี่น้องนะครับโอนที่พ่อแม่โอนที่ให้ไม่เลี้ยงดูแก นะครับหรือว่ารับโอนที่ดินไปแล้วนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ควร เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจริงๆตามกฎหมายเขาก็มีกำหนดไว้เหมือนกันว่าในการให้ที่ดิน นะครับในการให้สิ่งของก็ดี สามารถที่ว่าจะเอาคืนได้นะครับสามารถฟ้องร้องไปที่ศาลเพื่อที่จะให้ศาลสั่งเพิกถอนสั่งโอนคืนสั่งโอนกลับมาเป็นของเจ้าของที่ดินได้เฮ้ยทำยังไง นะฮะหลายคนสงสัยบอกมันมีวิธีทำนะฮะเดี๋ยวพี่อานนท์จะสอน เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ การยกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยกให้ส่วนมากเขาจะมองเรื่องที่มีเอกสารนะฮะก็เป็นพวกประมาณที่ดินรถสามารถฟ้องเรียกคืนได้ แต่ในกรณีให้สิ่งของประเภทเงินทองแก้วแหวนมันยากที่จะได้คืนทำไม กว่าที่เราจะไปฟ้องศาลเขาขายไปแล้วเขาจำหน่ายไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้บุคคลภายนอกสุจริตเขาได้รับการคุ้มครอง แต่กรณีที่ดินที่เราสามารถเรียกคืนได้หนึ่งเป็นที่ดินยังเป็นชื่อของผู้ที่รับอยู่นะครับรถยนต์ยังเป็นชื่อของผู้ที่รับอยู่สามารถที่จะเอาคืนได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา531ได้กำหนดไว้เลย นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อันผู้ให้จะถอนคืนการให้ได้ในเหตุประพฤติเนรคุณอาจจะเรียกคืนให้ได้เฉพาะเหตุต่อไปนี้ นะฮะกฎหมายกำหนดมาเลยว่าคุณจะเรียกคืนได้ต้องเป็นเนรคุณ ภาษากฎหมายเขาเรียกเนรคุณนะฮะข้อหนึ่ง เมื่อผู้รับประทุษร้ายผู้ให้เป็นคดีอาญาร้ายแรง นะฮะประทุษร้ายคือทำร้ายร่างกาย ต้องร้ายแรงนะฮะไม่ใช่ว่าแค่ไปตีไปตบไปข่วนไปอะไรคือมันต้องถึงขนาดด้วยนะฮะร้ายแรงเขาเรียกว่าผิดอาญาร้ายแรง ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ตรงนี้สามารถที่จะฟ้องไปที่ศาลและให้ศาลพิสูจน์ว่าเขาได้กระทำความผิดต่อเราเป็นความผิดอาญาร้ายแรง นะฮะแขนหักขาหัก ร้ายแรงแน่นอนนะครับตรงนี้จำหลักไว้ อันที่สองคือเมื่อผู้ให้ทำให้ เมื่อผู้รับ ทำให้ผู้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง ในเคสที่2ทนายอานนท์ใช้ในการฟ้องเรียกคืนที่ดินเยอะมาก ฟ้องให้ญาติพี่น้องฟ้องเรียกคืนให้พ่อให้แม่ลูกคนไหนมันไม่เลี้ยงลูกคนไหนมันด่ายายยกที่ให้หลานฟ้องเรียกคืนได้ นะฮะถามบอกเฮ้ยกรณีไหนบ้าง กรณีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคือด่านะฮะด่าก็คือเอาเรื่องของคุณยายไปโฆษณาไปยาไปพูดให้คนฟังทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นะฮะนอกจากนี้เป็นการหมิ่นประมาทนะครับคำว่าหมิ่นประมาทก็คือเป็นลักษณะไปพูดนะพูดเอาความไม่จริงไปพูดทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นะครับ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่ามาด่านะฮะหมิ่นประมาทหมิ่นประมาท ก็คือมาด่านะฮะต้องมีบุคคลที่3อยู่ด้วย นะเขาได้ยินว่ามาด่าแกต่อหน้าบุคคลที่3ว่าพูดโกหกทำตัวเป็นเด็กหรือมาด่าว่าเป็น ผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนเป็นบ้าอะไรประมาณนี้ถ้าไปด่าคำนี้เอาคืนได้เลย นะฮะหรือไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคือไปพูดไปเว้าพื้น นะฮะพูดง่ายๆว่าเสียชื่อเสียงไปโฆษณาไปว่าหรือไปประจานแกนะไปด่าในฎีกาตัดสินเยอะนะฮะด่ายายบอกว่าเป็นปัญญาอ่อนเป็นเหมือนไม้หลักปักขี้เลนพูดไม่อยู่กะล่องกะลอยให้ที่ดินแล้วจะเอาคืนไปด่าคำนี้นะฮะศาลพิพากษาเพิกถอนเลยศาลฎีกาด้วย คำด่าคำนี้ไปด่ามั่วซั่วไม่ได้ไปด่าเป็นปัญญาอ่อนไปด่าเป็นเด็กไปด่าเป็นบ้า นะฮะหรือไปหมิ่นประมาทคือเอาความไม่จริงมาพูดเหมือนทนายอานนท์ยกที่ดินให้น้องชาย นะฮะสุดท้ายไปบอกว่าไอ้อานนท์เป็นคนโกหกเป็นคนปิ้นป้อนหลอกลวงมันชอบเที่ยวชอบเกเรไปพูดให้คนอื่นฟังนะฮะว่าทนายอานนท์เสื่อมทำให้ผมเสื่อมเสีย ผมฟ้องเรียกที่ดินได้เลยฟ้องเรียกที่คืนได้เลยตรงนี้ถือว่าเป็นหลักการเรียกคืนตามมาตรา531นะฮะในข้อ2ในส่วน เหตุสุดท้ายที่สามารถที่จะฟ้องเรียกคืนได้คือ1เมื่อผู้รับบอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของที่จำเป็นเลี้ยงชีวิตในยามที่ผู้ให้เนี่ยตกทุกข์ได้ยากและผู้รับเนี่ยยังสามารถจะให้ได้แต่บอกปฏิเสธ ยกตัวอย่างนะฮะบอกว่าป่วยขอเงินไปโรงพยาบาล นะเงินเพื่อจำเป็นในการใช้ชีวิตเขาบอกว่าสิ่งของ บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นเลี้ยงชีวิตแก่ผู้ให้ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้ พูดง่ายๆไปขอข้าวภาษาบ้านเราคือขอข้าวกินไม่ให้นะไปขอเงินเพื่อจะไปโรงพยาบาลบอกยายป่วยยายเป็นไข้ยายเป็นหวัดขอเงินค่ารถ50 บาทจะไปหาหมอบอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของที่จำเป็นเลี้ยงชีวิต นะฮะไม่ยอมให้เงินไปโรงพยาบาลไม่ยอมให้เงินไปซื้อกับข้าว ไม่ยอมให้เงินนะฮะในการใช้จ่ายชีวิต แต่หลักฎีกาเขาบอกว่าคุณต้องขอนะถ้าคุณไม่ขอคุณไม่สามารถที่จะยกเอาเหตุตัวเนี้ยไปบอกว่าเขาบอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นเลี้ยงชีวิต ก็คุณไม่ได้ขอนะฮะศาลก็บอกว่าไม่จำเป็นที่เขาจะต้องเสนอให้เลยคุณต้องขอเมื่อไม่ขอศาลจึงบอกว่าเขาไม่ได้บอกปัดไม่ยอมให้นะฮะตรงนี้การยกให้ที่ดินการยกให้ลดสิ่งของต่างๆใช่ว่าคุณรับจากเขามาแล้วเนี่ยคุณจะไม่ดูแลคุณจะไม่ปฏิบัติรับใช้ได้มาเหมือนได้ของหมาได้ของพวก โง่นะเหมือนหลอกเอาเข้ามาแล้วคุณไม่ยอมดูแลไม่ซาบซึ้งในบุญคุณไม่ยอมเทิดทูนเขาที่เขาให้มาไปดูถูกเหยียดหยามเขากฎหมายให้เรียกคืนได้เลย นะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวัง ตรงนี้ก็มีอีกหลายเคสที่โทรเข้ามาถามนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของพี่น้องแย่งทรัพย์สินแย่งมรดกกันบอกว่ามันไม่เคยดูแลพ่อแม่ไม่เคยดูแลยายเอาคืนได้ไหมใช้หลักตัวนี้ในการฟ้องเรียกคืนได้เลยนะครับตรงนี้ก็ฝากเป็นความรู้ไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ